แกไม่ตัดถูกค่ะ
นี่คือต้นฝรั่งบ้านนะคะ เราจะมาลุมเก็บต้นฝรั่งบ้านกันค่ะ ไม่มียา ไม่มีปุ๋ย นี่
ธรรมชาติ
อร่อยค่ะเนี่ย นี่เก็บต้นฝรั่งกันค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนที่เพชรบุรีนะคะ สวนของบ้านเพื่อนนี่คือต้นฝรั่งค่ะ นี่ เอาโห ดูหลานสาว ดูนาเดียดูขวัญข้าวดิ เก่งจังเลย เก็บฝรั่ง
นอน
นู่น
โอ้ยนี่ก็จะเสีย
นู่น นี่นี่นี่ดูแหววเข้าป่าอุ้ยนู่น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 เยอะแยะไปหมดเลย เขาห่อไว้
นี่ นี่จะเสียเนี่ย
นู่นนู่นนู่นกบนู่นนู่นลูกนู้นน่ะ ข้างบนน่ะ นู่น ข้างบน
แถวดินู่นนู่นข้างล่างแกกว่า
ข้างล่างแก่กว่าโอ้โห
เออ
ดูขวัญข้าวเก่งมากเลย เก็บฝรั่ง ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนลูก
มาดูทางนี้แล้ว นี่
นี่ไงนี่
อันนั้นยังเก็บไม่ได้ลูก
นี่อ่ะพี่ข้าว
นู่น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 
หนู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 แกะออกสิลูกแล้วก็หิ้วนี่พี่
ดูไอ้ช้ำ
ถ่างหูมันออกสิ
ข้าว พ่อแกไม่ได้ปาดถุงไงน้ำขังนะเอาปาดแต่ปาดไม่เยอะนิดนึงนี่
ก็นู่น <laughs> ดูดิ เก็บฝรั่งกันในสวนฝรั่งเข้าสวนฝรั่งกันเนาะ นี่
ชิมแล้วเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าให้มัน